และนี่ก็คือสะพานหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หนึ่ง สอง ตรงนี้น่าจะเป็นร้อยที่เก้าได้แล้วนะคะ
เก้าที่ร้อยไหม
เก้าที่ร้อย
อะไรอ่ะ
ถึงโป๊ะไง
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ PM Variety จะพาทุกท่านไปเที่ยวอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ อำเภอกันทรวิชัยเดิมเป็นเมืองเก่าแก่มาแต่โบราณ โดยมีชื่อเดิมเรียกว่าเมืองคันธาธิราชตามพงศาวดาร หัวเมืองมณฑลอีสาน ปัจจุบันมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และอีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยมหาสารคามอีกด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้ PM Variety ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมเมืองกันทรวิชัย เราจะพาทุกท่านมากราบพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวกันทรวิชัยกันค่ะ
วัดพุทธมงคล เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมงคล พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอกันทรวิชัย เป็นพระพุทธรูปหินทราย ศิลปะทวารวดี สูงประมาณ สี่ เมตร เดิมอยู่ในสภาพชำรุด ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้ทำการต่อเติมให้สมบูรณ์และได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุสำคัญของชาติ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปัจจุบัน พระพุทธมงคลได้ประดิษฐานอยู่ลานโพของวัด รอบลานโพมีใบเสมาหินสมัยทวารวดีปักล้อมอยู่สองชั้นทั้งแปดทิศ ลักษณะใบเสมาเป็นแผ่นเรียบแบน และแบบแท่งเหลี่ยมตอนนี้เราก็กำลังเสี่ยงทายยกพระนะคะ ต่อหน้าพระพุทธมงคล
ถ้าสำเร็จครั้งแรกจะขึ้น ครั้งที่สองจะไม่ขึ้น ยกสองครั้ง
ซึ่งได้อธิษฐานไว้สองแบบก็คือ ครั้งแรก ถ้าคำอธิษฐานของเราเป็นจริง เราจะยกพระขึ้นค่ะ
แปลกไหม
ส่วนครั้งที่สองก็อธิษฐานแบบเดิม ถ้าจะสำฤทธิ์ผล เราก็จะยกพระไม่ขึ้นค่ะวัดสุวรรณาวาส ตำบลโคกพระ พระพุทธรูปมิ่งเมือง หรือพระพุทธรูปสุวรรณมาลี สร้างด้วยหินทรายแดง เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สมัยทวารวดี ที่ชาวมหาสารคามนับถือกันมาก ประดิษฐานอยู่ที่วัดสุวรรณาวาส มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ชาวมหาสารคามให้ความเคารพนับถือ และเชื่อว่าสามารถดลบันดาลให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล ภายในวัดยังมีสิมหรือพระอุโบสถโบราณเก่าแก่ไม่ปรากฏปีสร้าง แต่เต็มไปด้วยความงดงามและลักษณะทางศิลปะที่น่าสนใจ จนได้รับการยกย่องให้เป็นสิมที่แสดงให้เห็นถึงฝีมือช่างอีสานยุคก่อนได้ดีที่สุดแห่งหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ หลวงพ่อพระยืนทั้งสององค์ที่วัดสุวรรณาวาสและวัดพุทธมงคล สร้างขึ้นในเวลาเดียวกันคือเมื่ออำเภอกันทรวิชัยฝนแล้ง ผู้ชายได้สร้างพระพุทธรูปมิ่งเมือง ผู้หญิงได้สร้างพระพุทธรูปยืนมงคล เสร็จพร้อมกันแล้วทำการฉลองอย่างมโหฬาร ปรากฏว่าตั้งแต่ได้สร้างพระพุทธรูปทั้งสององค์นี้ ฝนก็ได้ตกต้องตามฤดูกาล
และนี่ก็คือสะพานหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แลนด์มาร์คของอำเภอกันทรวิชัยนะคะ เราไปชมความงดงามกันเลย
สะพานหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมืองพระกันทรวิชัย เริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม และแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีเดียวกัน
ถือว่าเด็ด แต่ไม่ได้เด็ดนะคะ
ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร และได้มีมติตั้งชื่อสะพานอย่างเป็นทางการว่า สะพานหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เมืองพระกันทรวิชัย ซึ่งคำว่าเมืองพระหมายถึงความเป็นเมืองเก่า มีพระคู่บ้านคู่เมือง คือหลวงพ่อพระยืนทั้งสององค์
ตรงนี้น่าจะเป็นร้อยที่เก้าได้แล้วนะคะ
เก้าที่ร้อยไหม
เก้าที่ร้อย
อะไรอ่ะ
ถึงโป๊ะไง อะไร
เป็นสะพานร้อยที่เก้า อะไรเก้าที่ร้อย
โดยทางอำเภอและช่างจิตอาสาจากทุกตำบล ร่วมกันสร้างสะพานไม้ เชื่อมจากสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ไปยังเกาะกลางหนองบัว เพื่อเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนอำเภอกันทรวิชัย
เนื่องจากเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ น้ำก็จะแล้งๆหน่อย ดอกบัวก็อาจจะไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ยังเห็นความงดงามของดอกบัวอยู่บ้างนะคะ
วัดป่าวังเลิง ตำบลท่าขอนยาง ติดกับหนองน้ำสาธารณะวังเลิง และป่าชุมชนสาธารณะโคกเลื่อน เป็นวัดป่านิกายธรรมยุตที่มีชื่อเสียง สร้างโดยหลวงปู่มหาบุญมีสิริธโร เป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่สองฝ่ายธรรมยุตของจังหวัดมหาสารคาม
และตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดป่าวังเลิง สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดมหาสารคามนะคะ วัดมีความสงบร่มรื่นเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
หลวงปู่บุญมีสิริธโร เป็นพระกรรมฐานอีกรูปหนึ่งแห่งภาคอีสาน ที่มีวัตรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ครองตนอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ แม้จะละสังขารไปนานนับสิบปี แต่ศิษยานุศิษย์ยังคงให้ความเคารพบูชาในคุณงามความดีของหลวงปู่
และตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดป่าอาศิราวาสเกาะเกิ้งนะคะ เชิญทุกท่านเที่ยวชมวัดได้เลยค่ะ
สะพานไม้วัดป่าอาศิราวาสเกาะเกิ้ง เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วเสร็จและเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตร เป็นสะพานไม้ที่สร้างขึ้นมาใหม่เพื่อให้ชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดป่าเกาะเกิ้ง สามารถข้ามไปมาได้สะดวก เนื่องจากแต่เดิมจะข้ามด้วยเรือซึ่งไม่สะดวกและอันตราย เกาะที่ถูกโอบล้อมด้วยติ่งแม่น้ำชี หรือชีหลง ที่มีสำนักสงฆ์ที่ชาวบ้านศรัทธาตั้งอยู่ สะพานไม้มีความแข็งแรงมาก รถบรรทุกสามารถวิ่งผ่านได้ โดยมีศาลาไว้นั่งพักชมวิวชีหลงกลางสะพาน เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามเลยค่ะ ภายในวัดมีธรรมชาติที่ร่มรื่นและเงียบสงบมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง PM Variety เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ